โอ้ยอย่าพันอย่าพันโอ้โหดูไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ มันไม่ยอมครับ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ โอ้พันพันอย่าหลุดนะครับ โอ้โหไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับ ขึ้นฝั่งก่อนนะครับ แต้มที่3มาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ยามเย็นนะครับพามา เที่ยวเขื่อนคุริงนะครับ ด้านล่างครับ ก็มาหาตีกระสูบน้ำแดงครับ ก็มาดูว่ากระสูบจะมีฝูงกระสูบขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ก็ตามลุ้นกันครับ มากับโปร2มากัน2คน ต้นก็มีพี่เขา หว่านแหอยู่หน้าเขื่อนแล้วนะครับ แผนกแหแผนกอวนน่าจะ เพียบพร้อมครับ ต้องตามดูว่ามีเหลือถึงเราหรือเปล่านะครับ โอ้โหนู่นครับ กำลังเก็บอวนอยู่เลยครับ ก็ ไม่ว่ากันนะครับก็ หา วัตถุประสงค์เดียวกันครับแต่ว่าการหาก็จะแตกต่างกันไป ก็เป้าหมายก็คือปลา แต่ว่าวิธีการหาก็จะแตกต่างกันไป แหบ้างอวนบ้างเบ็ดบ้างก็แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนครับ ไม่ว่ากัน เดี๋ยวเราไปตามลุ้นกันครับ โอ้โหมีอวน ขวาง ลำยาวไปนู่นเลยครับ นี่ปลามจะขึ้นมาได้ไหมเราต้องไปตีท้ายอวนนะครับ เหนืออวนนี้น่าจะ ไม่ work ไม่ work ไงนะสองวันนี้เราจะสู้แผนกอวนได้ไหม ต้องเลาะขวาไปอ่ะ
อย่างนี้ก่อนเลยนะ ต้องลุยอ่ะ
เลาะทาง นี่กะเล่นกระสูบไซโลเลยนะเนี่ย ของพี่ป่ะเนี่ย ของพี่ป่ะเนี่ยอ้วนเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
โอ้โหอวนตาใหญ่มากนี่กระสูบไซส์2 โลก็อยู่นะเนี่ย
ตามน้าสองไปเดียวครับ ตรงนี้ไม่ปลอดภัย น้ำเชี่ยวด้วย เขื่อนอย่าปล่อยน้ำนะถ้าปล่อยน้ำผมกับน้าสองไม่มีที่ไปนะครับเนี่ย บุกป่าฝ่าดงไปเลยครับ ตาม โปรสองไป ดูว่าไป จะมีที่ยืนไว้นะครับ เราก็จะขยับ เดินหน้าไป ข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับก็ น้าสองติดภารกิจเร่งด่วนกลับไปก่อนนะครับผมก็จะฉายเดี่ยวนะครับ ผมจะเลาะนะครับผมต้องอ้อมไปดักอีกทางนึงครับไปหาหัวเชี่ยวตีต่อนะครับ ดูทางเข้าหมายผมครับ อย่างโหดครับ ลุยน้ำเลย ต้องปิดกระเป๋าก่อน อันตรายครับ เดี๋ยวล้มขึ้นมาเนี่ยเปียกหมด โทรศัพท์ อยู่ในกระเป๋าด้วยครับ ไม่รู้ด้วยว่าจะลึกแค่ไหนนะครับเดินเดินไปเนี่ย อาจจะตกหลุมได้นะครับไปยืนตรงนี้ได้เปล่าวะ ผมหาที่ยืนก่อนนะครับ น้ำมันลึกเกิน ผมจะตีข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว ลากกลับมานะครับ โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ บอกแล้วฝั่งนู้นมีดีครับโดนแล้วครับ โอ้โห โดนแล้วครับ กระสูบท้ายเขื่อนคุริงนะครับโดนแล้วครับ ไซส์ใหญ่ด้วยครับ โหมันอยู่ฝั่งนู้นจริงๆครับมันอยู่ตรงช่วงน้ำนิ่งฝั่งนู้นครับ โหไซส์สวยครับ มาแล้ว อย่าหลุดนะครับ โอ้ไซส์สวยไซส์สวยเนี่ยไซส์สวย โอ้ไซส์สวย ต้องหา gripper แล้วครับเนี่ย จะปิดเกมยังไงครับ ต้องอุ้มเอาแล้วครับ ให้มันหมดแรง ก่อนครับ โอ้โห เหยียบปลั๊กนะขออนุญาตหา gripper ก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ มีกลัวกระเป๋าเปียกด้วย เดี๋ยวมานี่มานี่ มานี่มานี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆนี่ครับโหไซส์ใหญ่ครับ น่าจะโลนึงได้ครับ เดี๋ยว ขออนุญาต มือเดียวด้วย อยู่ในน้ำด้วย อนุญาต วางรอกก่อนนะครับ เรียบร้อยสำเร็จครับ อู้ ให้ดู เนี่ย โอ้ยอย่าเป็นตัวนี้เป็นมินนานะครับตาเบียนไอ <laughs> ตาเบ็ดผมเปลี่ยนเป็น TG77 นะครับเบอร์8เรียบร้อยครับ ติด2คอเลย โอ้ย ไซส์สวยๆเลยเพื่อนๆ yes สำเร็จครับ นะครับหายเหนื่อยแล้ว ตามลุ้นกันต่อนะครับแต้มแรกมาแล้ว โอเค กับกระสูบ กระสูบน้ำแดง ท้ายเขื่อนคุริงนะครับเนี่ยเขื่อนอยู่ข้างบนนู้นครับผมก็เดินตีลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าหน้าเขื่อนเขาวางอวนไว้เยอะครับก็ตีลำบาก โอเค รอเลยครับโอเคเดี๋ยวตามกันต่อนะครับแต้มต่อไปครับ ตามกันต่อนะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับโอ้โหดูมันกัดโหดมากครับ เรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยครับ มานี่มานี่โอ้โหมันกัดครับ อย่าเข้านะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้โห โอ้โหโหดแล้วอย่าเข้าต่อนะ มาแล้ว มาแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวพาขึ้นฝั่งตรงนี้เลยครับโอ้โหพันแล้วยัง โอ้โหมันไหม เดี๋ยว เนี่ยครับเรียบร้อยครับ แต้มที่2นะครับ สวยๆเลย ฮะ ไทยเดิมเลยครับกับเหยื่อตัวเดิมนะครับ มินนาวนะครับ ตับเบ็ด TG77 เบอร์8นะครับเอาอยู่นะครับ สวยงามครับ สวยงามจริงๆ ขออนุญาตเล่นกับมันก่อนนะครับก่อนนะ ให้สวยฮะ2แต้มแล้ว สวยเลย แต้มที่2นะครับ เดี๋ยวให้มันกัดนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยว ขออนุญาตพาไปหา เพื่อนมันก่อนนะครับ โอเคนะครับเนี่ย ก็แต้มที่2นะครับ ขออนุญาตขึ้นฝั่งไปหา เพื่อนมันก่อนนะครับ น่าจะ ไซส์เดียวกันนะครับ เพื่อนมันอยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับเพื่อนมันโอ้ ยังแข็งแรงอยู่นะครับ นี่แต้มแรกนะครับเหมือนแต้มแรกจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ขออนุญาตปลด ปลาก่อนนะครับ โอ้เหนียวมาก ใช้ครีมปลดครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นอย่าดิ้น เข้าไปแบบนี้ ไม่หลุดแน่นอนครับ ปลดยังไม่อยากจะออกเลยครับ นะครับเหยื่อนะครับ โอเค2แต้มสวยๆครับ ตามกันต่อนะครับ กระสูบ เขื่อน หน้าเขื่อนนะท่า คุริงนะครับ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ก็ ช่วงนี้มัน มรสุมเนาะฝนตกทุกวันเลยก็ น้ำแดงครับกระสูบก็ขึ้นมา หากินลูกปลาครับ แล้วก็มาดักตีเอาตาม หัวน้ำเชี่ยวนะครับหัวเชี่ยว เพราะว่าหน้าเขื่อนตีไม่ได้ครับอวนเยอะอวนทั้งอวนทั้งแหนะครับ โอเค2แต้มแล้วนะครับ สวยๆเลย ก็ มีผลงานไปฝากเพื่อนๆแล้วครับ2แต้มแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวตามกันต่อแต้มที่3นะครับเผื่อ จะมีลุ้นอีกนะครับก็เดี๋ยวจะตีต่ออีกสักพักนึงนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นแต้มที่3กันต่อนะครับ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยแต้มที่3มาแล้วโอ้โหกัดโหดเหมือนเดิมครับ กัดโหดเหมือนเดิมโอ้โหอยู่เหลี่ยมนั้นจริงๆครับ ดูมันวิ่งครับ ดูมันวิ่งเดี๋ยวผมต้องไปปิดเกมฝั่งนี้ครับโอ้โหดูมันวิ่งดูมันวิ่งโอ้โห กัดโหดจริงๆครับ มานี่ครับ มานี่ครับ โอ้ยอย่าพันอย่าพันโอ้โหดูมันไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ มันไม่ยอมครับ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ โอ้พันพันอย่าหลุดนะครับ โอ้โหไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับ ขึ้นฝั่งก่อนนะครับ แต้มที่3มาแล้ว โอ้โห ลองขาด หญ้าเพียบเลยครับ เรียบร้อยครับ แต้มที่3เพื่อนๆโอ้โหใหญ่ แต้มนี้ใหญ่กว่าตัวแต้มอื่นแล้ว gripper ก่อนครับ สุดจัดครับ วันนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับ ขอล้างแป๊บนึงนะครับ โอ้โห สุดยอดครับวันนี้ หมานมากๆ เนี่ยวางคันเบ็ดตรงไหน ให้วางคันเบ็ดก่อนนะ โอ้โห ไซส์นี้เดี๋ยวให้ดูครับ คือ แต้มนี้ใหญ่กว่าเพื่อนครับเพื่อนๆดูปากมันครับ กัดเหยื่อตัวเดิมนะครับ เป็นนาวขาวหัวแดงนะครับ โอ้ย สุดจัดครับเพื่อนๆถ่ายตรงไหนดี โอ้โหไซส์ใหญ่มาก สุดยอดครับ หายเหนื่อยแล้ว3แต้มสวยๆเลย กระสูบ คลองท่าแซะนะครับ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ ไซส์นี้เลยโลแน่นอนครับโอ้โห ใหญ่ครับแต้มนี้ เบ้งๆเลยครับ โอ้ ตายเว้ย นี่ครับ โอ้โห สวยงามครับ แต้มที่3นะครับ โหไม่คิดว่าจะ หมานขนาดนี้ครับวันนี้ ดูครับ ดูครับเพื่อนๆดูปากมันนี่ครับเหยื่ออยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับเหยื่อ อุ้ยนินนาวขาวหัวแดงนะครับ โอเค สุดจัดครับ เหยื่อตัวนี้หาซื้อกันได้นะที่ร้านชายฟิชชิ่งตัวละน่าจะไม่ผิด150 บาทนะครับ สี่แยกท่าแซะนะครับ โอ้ กระสูบ ของท่าแซะ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับหล่อๆเลย หล่อกว่านี้ก็มาริโอแล้วครับเพื่อนๆโอเคนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับผลงานกระสูบน้ำแดงของท่าแซะนะครับโอเคเดี๋ยวตามกันต่ออาจจะมีแต้มที่4นะเพื่อนๆว้าวว้าวว้าวสุดยอดครับวันนี้
TG77 เบอร์8เอาอยู่นะครับเนี่ย โอ้ติดอีกแล้ว นะครับ เหยื่อให้ดูอีกทีนะครับเหยื่อ โอเคเดี๋ยว พาไปใส่ถุงก่อนนะถุงอ้วนอยู่ไหนไม่รู้นะ ไปหา เพื่อนมันก่อน ปล่อยไว้นี่ก่อนครับ เพื่อนมันอยู่นี่ครับ2 แต้ม ยังไม่ตายนะครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้โหตัวที่3ใหญ่กว่าเพื่อนแล้วครับ โอ้โหอ้วนตับ จะเอาไปลาบนะครับแล้วตัว หัวมันจะเอาไปแกง ต้มยำ โอ้โห3 ตัว 3 โลบวกแน่นอนครับ ไซส์ตึงๆมือเลยครับ สาเหตุที่ผมรีบปิดเกมไม่ เล่นนะเพราะว่า โหขยะเยอะเหลือเกินไอ้ หญ้าครับหญ้าเยอะมากเดี๋ยวมันไปพันตอพันหญ้าก็เรียบร้อยนะครับ ก็เลยรีบปิดเกมไม่เล่นนะครับ โอ้ ขังไว้ก่อนนะครับ3 แต้มละมัดไว้ก่อนครับ เดี๋ยวตีต่อนะครับ โอเค เบ็ดอยู่ไหนเอ่ย
โอเคนะครับเดี๋ยวลุย กันต่อเลยนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีตัวอีกแน่นอนครับเพื่อนๆ โอ้โห ไม่น่าเลยครับ ตีเหยื่อไปติดฝั่งนู้นเลยครับ ผิดเหลี่ยมครับเพื่อนๆ โหผิดไปนิดเดียวเอง หลุดนะครับ อย่าขาดโอ้โหขาดเพื่อนๆ เหยื่อเทพ ก็ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ เหยื่อผมขาดนะครับ เหยื่อผมขาดอยู่ฝั่งนู้นเดียว ต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมไปกู้เหยื่อก่อนเหยื่อติดหญ้านะครับติดปลายหญ้าขาดอยู่ฝั่งนู้น ก็สำหรับวันนี้ก็โอ้โห ถือว่า หมานสุดๆครับ4แต้มอุ้ย3แต้ม <laughs> แต้มที่4ยังหาไม่เจอเหยื่อขาดซะก่อนครับ นี่ครับ หันหัวมาทางเดียวกันก่อน มันไม่ยอมครับ ไม่ยอมไม่เป็นไร นี่ครับ3แต้มนะครับ สวยๆเลย โอ้โห ไซส์ลูกหมูทั้งนั้นครับแต้มนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับเนี่ย ยังไม่ตายนะโอ้โห แต้มนี้เบ้งๆเลยครับ ตัวนี้น่าจะโลกว่านะที่เหลือก็น่าจะไซส์โล โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวอุ้มกันให้ดู อย่างนี้เลยครับโอ้โห กระสูบ คลองท่าแซะนะครับ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ ก็ ต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับก็ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ช่วงนี้ทะเล ผลงานทะเลก็จะไม่มีนะเพราะว่า คลื่นลมแรงนะครับเดี๋ยวถ้าคลื่นลมเงียบสงบก็จะออกหาคลิปทะเลมาให้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ก็ ดูคลิปปลาช่อนปลากระสูบไปก่อนนะครับ ก็ถ้าอย่างไงก็ขอบคุณ FC ช่องสไตล์9ทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาสำหรับวันนี้ก็ คงต้องจากลากันเพียงเท่านี้แล้วครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆนะครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับบ๊ายบาย